ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Umhomecar พาดูรถกันอีกแล้วครับทุกคนและวันนี้เราอยู่กับเดียวกับเจ้า HR-V ตัวนี้เลยนะครับ คันนี้คือ HR-V RS ปี 19 จดใช้งานปี 21 โฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัว eHEV หรือตัว Hybrid ที่เรารู้กันเองนะครับผม ตัวท็อปสุดก็ให้อะไรมาบ้าง กระจังหน้าโครเมียมรมดำหล่อๆให้แบบนี้นะฮะ พร้อมกระจังหน้าแบบเป็นรังผึ้งสีดำเป็น no black นะครับผมสเกิร์ตรอบคันให้มาหล่อๆ ไฟเหมือนตัว Civic FC RS 100%นะครับ ไฟ LED Daytime Running Light แม็กเดิมอลลอยโรงงานนะครับผม ไฟเลี้ยวไปกระจกแน่นอนมีมาให้พร้อม LaneWatch นะครับผม คันนี้สีเดิมโรงงานขาวๆแบบนี้ และไฮไลท์สำคัญครับผมภายในทุกคนเป็นเบาะสีแดงเบอร์กันดี้นะฮะให้ความหรูหรามาห้องๆกันเลยทีเดียว เห็นไหมความสวยของเขานะครับน่าใช้งานมากเลย คันนี้ให้สลูปมาด้วยนะครับผมที่นั่งด้านหลังเป็นยังไงบ้าง เปิดชมที่นั่งด้านหลังก็ถือว่ากว้างใช้ได้เลยทีเดียวอ่ะดูสีรอบตัวรถกันก่อนนะครับผมมาเปิดมาถึงด้านหลังแน่นอนครับผมรถ crossover เราต้องการที่เก็บสัมภาระขออนุญาตเช็คที่เก็บสัมภาระก่อนว่าเป็นไง อ่ะก็กว้างใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมพื้นที่ก็ไม่ได้ต่ำไปกว่าไอตัวแท่นวางตรงนี้เลยนะฮะขออนุญาตเช็คอุปกรณ์ยางอะไหล่ มาอุปกรณ์อยู่ครบนะครับเหลือยางอะไหล่แล้วตอนนี้ อ่ะยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะครับผมก็เอาเป็นว่าใครที่จะ ดูคันนี้แล้วกันสนใจคันนี้นะครับผมก็ออกรถแค่ 99 บาทนะครับผมค่าตัวน้องก็อยู่ที่ 679,000 ตกผ่อนเดือนละ 12,000 บาทนะฮะใครที่ทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับขอรายได้ 24,000 บาทขึ้นไปนะครับผมเอาคันนี้ได้เลยคนเดียวนะครับขอขึ้นมาดูคอพิกคนขับกันหน่อยสิ ขึ้นมานะครับแน่นอนนะฮะ HRV เขาก็แบบทรงแจ๊สอะเนาะแจ๊สยกสูงนะครับภายในเขาไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย แต่ที่หวือหวาของเขาคือเบาะแดงเบอร์กันดี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะเดี๋ยวขอสตาร์ทดูหน่อยสิกุญแจอยู่บนรถไหมอ่ะอยู่บนรถนะครับผมสตาร์ทขึ้นมาดูเลขไมล์กันหน่อยสิว่าเลขไมล์เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บ แจ้งเตือนนะมันจะหมดนะครับ 47,000 โลทุกคนเลขไมล์น้อยมากนะสำหรับรถตัวนี้แล้วก็ ดู แม่ของเล่นของเขาเอาไว้หลอกสาวขึ้นรถนั่นเองนะฮะสลูปอุ้ยเธอไปนั่งดูดาวกับเราไหมรถเรามีสลูปแล้วช่วงหน้าฝนโรแมนติกมากเลยนะเวลาแบบ เอาแบบรถที่มีสลูปไปแบบกาแฟอะไรเงี้ย ถูกไหม ฝนตกมีฝนปล่อยๆเปิดเพลงรักฟังกันหวานแหววมาแน่นอนครับผมที่ร้านเรารับประกันโครงสร้างทั้งตัวรถนะครับและแน่นอนห้องเครื่องเราเดิมๆ clean ใสๆแห้งๆแบบนี้เลยรับประกันครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมสวมสร้างถ่วงทะเบียนจมน้ำหรือเป็นรถผิดกฎหมายแน่นอน 100% นะครับเอาเป็นว่าคันนี้นะครับสงวนราคาแค่ 679,000 บาทนะครับตกผ่อนเดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นเองใครสนใจนะครับผมโทรมาได้ที่เบอร์ 065-514-0450 หรือว่า LINE แอดนะครับ @umhomecar และมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Umhomecar นะครับใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวฝากกดหัวใจฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับบ๊ายบาย